เครื่องตบดินบดอัดดิน แบบตบเพจเตารีดนะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล yanmar สูบเดียวนะครับ นี่นะเดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูตัวนี้เป็นสตาร์ทสองระบบนะ สตาร์ทกุญแจได้ แล้วก็ดึงกระตุกได้นะครับ นี่นะฮะเครื่องดีเซลสูบเดียวนะครับ ดึงกระตุกได้นะครับ ดึงกระตุกได้นะต้องกดวาล์วลงนิดนึงนะครับ ดึงหาจังหวะ ให้มันกดวาล์วลง เนี่ยถ้ามันเด้งขึ้นเรากด ถ้ากดไม่ลงเราก็ดึงหาจังหวะนิดนึงนะครับตัวนี้ ลองบิดสตาร์ทกุญแจดูเดี๋ยวเราต้องเอาฝาครอบออกนะเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ไม่มีนะ ไฟแบตเตอรี่ไม่มี ลองสตาร์ทกุญแจดูก่อน ระบบใช้งานได้หมดนะครับท่านใดสนใจ โทรเข้าไปสอบถามกันได้ครับที่ Tractor Backhoe ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง หนึ่ง สอง เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้สตาร์ทได้เลย อ่ะ อ่า โอเคเบาเบา เบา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  ดับเลยดับเลย ดับเบาดับ โอเค อันนี้คือสตาร์ทกุญแจนะครับถ้าสตาร์ทกุญแจก็คือบิดสตาร์ทได้เลย นะ เออ นี่บิดสตาร์ทกุญแจอยู่ตรงนี้ ถ้าดึงกระตุกแล้วก็อ่ะลองกระตุกดู เร่งเครื่องนิดนึง คันเร่ง อ่า อันนี้เดินหน้าถอยหลังนะ ถ้าดึงกระตุกก็กดตัวนี้ลง นี่นี่กดไว้กัน โอเคไหมปล่อยดู อ่าถ้ามันอยู่ก็คือ เราก็ตึงเชือกไว้แล้วดึงกระตุกได้เลยเร่งยังเร่งยัง เร่งนิดนึง อ่ะ กดดูค้างไหมนะปล่อยมือปล่อยมือ มันลงลึกไปอ่าอย่างเงี้ยเอา เร่งหน่อยดิ โอเค อ่าโอเค อ่าติดง่ายนะ เนี่ย มันติดง่ายนะครับ เร่งเครื่องแรงหน่อย เร่งแรงไปแรงนะครับ น้ำหนักบดอัดนี่พอสมควรเลยแหละหลายตันนะ มีเพจ เพจตบนี่กว้างก็ประมาณห้าสิบเซน ยาวเก้าสิบเซนนะ เดินหน้าถอยหลังได้นะตัวนี้ เอานุ่ม ดับเครื่อง อ่าเบาดับนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างนะมีเดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเอง เอาลองดึงกระตุกดูอีกที เร่งเครื่องไว้นิด อ่า ง่ายๆนะ กดให้มันลงนิดนึงลงไหมถ้าไม่อยู่เราดึงหาจังหวะนิดนึงอ่าโอเคดึงไว้แล้วก็ดึงเลย อ่าโอเคติดง่ายเลยนะ โอเคนะครับ